ต้มน้ำ นะฮะ เดือดแล้ว เตรียมตัว มาม่าเกาหลี nissin มาม่าเกาหลี nissin ใส่ไข่ ใส่ลงไป แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะฟู นะฮะ ได้แล้วนะฮะ แบบนี้นะฮะ ต่อไปใส่เครื่องปรุงนะครับ คลุกเคล้า เห็นไข่ไหม ไข่แตกแล้ว คลุกเคล้าไป กิน